สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับเอา อันนี้คลิปต่อจากคลิปอาจารย์สุภเดช คลิปนี้จะเป็นของไผ่นะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวย อ้าว อันนี้จะเป็นของอาจารย์ หนุ่มชัย เป็นความหนุ่มชัยกลุ่มเลขนำโชค เลขวิ่งสี่กับห้า จับคู่ห้าหกหนึ่งหกแปดหนึ่ง สองแปด ศูนย์แปด ล่างอย่างเดียว หนุ่มชัยให้วิ่งล่างสี่กับห้า จับคู่ ห้าหก หนึ่งหกแปดหนึ่ง แปดสองแปดศูนย์ นะครับของหนุ่มชัย กลุ่ม เลขนำโชค นะครับ เอา เพียงไรพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน หนุ่มชัย เอา ให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับ ล็อกมีที่มา อ้าว แปดสามสามศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ แปดสี่สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง แปดหก หกสามเจ็ดสี่แปดหนึ่ง ขีดเส้นแดงๆใต้ แปดสามแปดหกสามเจ็ดหกสาม หวยล็อกมีที่มา อันนี้ของหนุ่มชัย
เดี๋ยวรถอยู่ลงไปบอก
กลุ่ม เลขนำโชค วิ่งล่างสี่กับห้า จับคู่ ห้าหกหนึ่งหกแปดหนึ่ง แปดสองแปดศูนย์
มาแจ้งมากผมจะไป
หนุ่มชัย นะครับ เปลี่ยนไรพี่น้อง เอาแคปหน้าจอ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปของ อาจารย์เมืองพล ตัวเก่าของอาจารย์เมืองพลใช่เนาะ
นี่ได้กระปุกไปแล้วก็ต้องเอาไปครับเออมา
เบิ่งหลักฐานเก่าของอาจารย์เมืองพลนะครับ ให้เจ็ดสองตัวเดียวนะครับ มาแล้วครับเป็นคลิปต่อไปจากคลิปนี้นะครับเก็บลงให้นะครับของ อาจารย์เมืองพล
ปามจะถือที่หลังนะ ตามไปข้างหน้า เอาน้ำไปน้ำ
อ้าวท้ายนี้พ่อเซียนนะผู้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งรอเลยนะครับ ท้ายนี้พ่อเซียนนะผู้ก็ สวัสดีครับ